สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเนาะ สวัสดีชาว YouTube เนาะเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจสวนผักยายศรีเนาะ พาเข้าสวนยามค่ำๆค่ะเนาะเออช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วแหละเนาะ อืมสวยงามค่ะ จะบอกว่าตัวนี้เนาะ มีเพื่อนๆถามมาเนาะว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรเนาะมาจากไหนเนาะจริงๆบ้านเราอ่ะก็ปลูกกันเยอะเหมือนกันเนาะแต่บางคนก็เรียกอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ยายศรีได้เมล็ดพันธุ์บินตรงมาจากยุโรปเลยค่ะ เป็นสายพันธุ์มาจากยุโรปนะคะ นี่ค่ะ อ่าบ้านเราก็จะเรียกเป็นตัว Red Rabbit เนาะนี่ค่ะคล้ายๆผักกาดหอมค่ะแต่ว่ามันจะมีสีแดงอ่าพอกลางวันก็จะเป็นสีแดงตอนนี้คือเริ่มหมดสี นะคะ แสงไม่มีแล้วค่ะเธอก็จะเป็นสีเขียวคืนนี่ค่ะ เอ๊ะความสวยงามของผักชนิดนี้เนาะ มันเป็นตัว Red Rabbit สายพันธุ์ยุโรปค่ะตัวนี้กอใหญ่ ใบสวยแล้วก็น้ำหนักดีมากๆนะคะเพื่อนๆแนะนำเนาะใครที่อยากจะปลูกเนาะ นี่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ อ่าถ้าเราปลูกขายนะตัวนี้คือโอเคมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้คือยายศรีเริ่มตัดแค่อายุยี่สิบห้าวันพอค่ะ ยี่สิบห้าคือกอเขากำลังสวยกำลัง กำลังดีเนาะประมาณ สามกอนี่สี่ขีดเอ่อสามต้นนี่สี่ขีดเลยค่ะเรียกว่าน้ำหนักสวยพอดีพอดีค่ะเนาะถ้าใหญ่เกินเนี่ยคนส่วนมากลูกค้าเขาจะไม่ชอบเนาะเพราะว่าหนึ่งคือ มันได้น้อยโอเคเนาะเออมันต้นใหญ่ก็จริงแต่คือมันได้น้อยนี่แหละเอาไซส์ประมาณกลางๆนี่ค่ะจะขายง่ายอืมจะขายง่ายแค่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันยายศรีเริ่มตัดตอนนี้เริ่มตัดแล้วค่ะ นี่ค่ะเริ่มตัดแล้ว ที่นี่เราจะไม่ได้ตัด ยกแปลงเนาะคือจะทยอยตัดค่ะเนาะตามออเดอร์ลูกค้าเพราะว่ายายศรีไม่ได้มีตลาดแบบส่ง เหมาอะไรประมาณนี้เนาะเราก็คือขายในชุมชนค่ะนี่แหละตามออเดอร์ค่ะหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลคือขายขายตลอดเนาะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้เลย สวยงามค่ะทุกคน บอกเลยไม่ผิดหวังกับตัว Red Rabbit ตัวนี้ค่ะ สวยงามมาก นี่ค่ะความ พิเศษของผักชนิดนี้เนาะ นอกจากจะมีรสชาติที่กรอบฉ่ำ หวาน นะคะ ยังยังยังได้ในเรื่องของกอใหญ่ใบสวยแล้วก็น้ำหนักดีเนาะใครที่แบบว่าอยากจะปลูกขายหรือว่าอยากจะทำ เป็น ธุรกิจเนาะเออขายผักปลอดสารอะไรประมาณนี้ค่ะ ยายศรีว่าตัวนี้ก็ไม่น่าจะผิดหวังนะอืมน่าจะใช้ได้อยู่เลยค่ะกับตัวนี้ สวยงามมากทุกคนสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังจริงๆเนาะ มือใหม่ก็ปลูกได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้มือใหม่นี่สามารถปลูกได้เลยค่ะ เป็นผักที่ปลูกง่าย ยายศรีบอกเลยนะคะ ว่ามันเป็นผักที่ปลูกง่ายมาก แล้วก็โตเร็วค่ะ ยิ่ง ยิ่งช่วงอากาศประมาณนี้เนาะ อาเดือนพฤศจิกาเนาะ เออ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ เออ อากาศก็เริ่มเย็นค่ะเนาะ ก็ ก็เหมาะมากๆนั่นแหละกับการปลูกผักค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมันฟูค่ะ มันฟูแล้วมันก็ มันมีความฉ่ำน้ำค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่เจอรสขมเลยค่ะ มันจะมีความฉ่ำน้ำ มีความกรอบอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆมีใครเคยปลูกหรือยังคะ รุ่นนี้ อาจจะเคยปลูกแต่เรียกไม่เหมือนกันหรือเปล่าเนาะนะ ยายศรีเรียกมันว่าตัว Red Rabbit ค่ะ ตัวนี้ มันคล้ายๆผักกาดหอมเลย แต่ว่ามันคนละสีค่ะ แล้วตัวนี้คือก้านใหญ่ใบจะฉ่ำกว่า ก้านกอเขาจะฉ่ำมากๆเลย หรือว่ามันอยู่ที่เราดูแลหรือเปล่าเนาะ ถ้าเราดูแลดีนะคะ เห็นไหม บางต้นนี้เขาจะอวบมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย กอเขาจะใหญ่มากเลยเนาะ นี่ค่ะ เด็กๆแค่ยี่สิบ ยี่สิบหกวันเอง เอ่อ ยังไม่ถึงยี่สิบหกเนาะ ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า เราจะ เริ่มตัดแล้ว เริ่มทรงแล้วค่ะ เอ่อ เพราะว่าดูลักษณะแล้วแค่ ยี่สิบห้า โตขนาดนี้ ถ้า สี่สิบห้า นี่ก็คือกอหนึ่ง เอ่อ น่าจะประมาณ สองขีดขึ้นไปค่ะทุกคน ซึ่งลูกค้าเขาจะไม่ชอบอย่างที่บอกเนาะ เพราะว่ามันได้น้อย เออ มันได้น้อยต้น แต่คือโอเคน้ำหนักมันได้แบบนี้ค่ะเนาะ เขาชอบไซส์ประมาณกลางๆ มันจะขายง่ายค่ะ อ่า ไซส์กลางๆขนาดนี้แหละ ขนาด ขนาดสามต้น สี่ขีด อ่า ประมาณนี้พอกำลังสวย กำลังสวยค่ะ นี่ค่ะ สลัดโลก็ ก็ทำได้นะ สวยอยู่นะคะ โอเคค่ะ สวยงามนะคะ วันนี้ก็เอาผักสวยๆมาฝากทุกคนกันเลยเนาะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ ไม่ผิดหวังค่ะเนาะ ใครที่แบบว่าอยากจะปลูกรุ่นนี้นะคะ ก็ลงมือเลยค่ะ หรือว่ายังไม่มีเมล็ดพันธุ์ก็ทักเข้ามาได้เนาะ โอเคค่ะ ยายศรีแบ่งปันแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน